จากนั้นก็เดินข้ามสะพานทาชิโร่กลับเข้ามาไอ้ตรงตีนสะพานเนี่ยจะมีห้องน้ำให้เข้าได้ด้วยนะ ก็เดินตามทางมาแล้วก็ตัดเข้าไปที่ใกล้กับริมแม่น้ำก็จะเป็นลานหินลานกรวดอ่ะ คาดว่าตอนหน้าน้ำคงจะท่วมเยอะกว่านี้ น้ำใสมาก
เขมาเดินไปตรงนู้นเหรอ
นี่ฮะไม่รู้อะ
เอา
อ๋อนู่นไปถ่ายกับคิวทูน
อืม เออนั่งแล้วดีขึ้นเยอะเลยนะ
เห็นไหมล่ะนั่งแล้วดีขึ้น คือต้องนั่งประเด็นคือต้องนั่ง โอ้ โอ้ sorry เราจะไปปักหูเลย
เป็นไงสนุกไหม
ไฮกะซาว
นั่งตากแดดนี่สดีดีจังเลยนะ
ว้าวดีจัง
จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อเลาะริมแม่น้ำไปก็ได้มุมถ่ายรูปแปลกๆกับภูเขาสวยดีนะคะ ต้นบงต้นไม้ก็แปลกตา ระหว่างทางก็จะมีจุดนั่งพักเป็นระยะระยะนะคะ ไปชมความงามของเส้นทางนี้กันต่อเลยค่ะ
ดู
อืม โอ้โห เหมือนภาพวาด โอ้โห
อุ้ยชอบคำชมนี้มาก ดูเนอๆด้วย
อืม
โอ้เหมือนภาพวาด
อืม
ภาพวาด
เนี่ยมันยาก ถ่ายบ่อย ดูมันถ่ายสามต้นยาง
แต่คือบอกว่ามันก็หมดเลย
ดูนั่นนั่นกิ่งไม้สีขาวเห็นไหมมองเห็นได้เลย
เดี๋ยวจะซ้ำกัน โอ้ยงั้นเธอถ่ายไปยืนระหว่างช่วงนี้ได้ไหม นี่มาถ่ายด้วยกันไหม
สวย
สวยสวยอะไรเออทำเป็นอย่างนั้นนะทำเป็นแบบตะยิ้มยิ้มยิ้มอะเอออย่างนั้น
ไม่มีคนด้วยดีจัง
เร็วๆเดี๋ยวเข้ามา สมาชิกของสามเท่าพาเที่ยวจะเข้าห้องน้ำที่ตรง bus station ก็มีห้องน้ำนะคะ แต่ต้องเสียตังค์คนที่ไม่ได้เข้าก็นั่งรอในสวน เป็นไงคะบรรยากาศในสวนระหว่างรอคนไปฉี่ เกิดเรื่องแล้วค่ะคุณขา แมลงอะไรไม่รู้ไปกัดตัวแสบของบ้านร้องไห้ใหญ่ วิ่งหาสถานที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไม่รู้ว่าอะไรมันกัดน้องเขา และแล้วเราก็รู้ว่าไอติมเป็นยารักษาโรคได้นะคะ ไม่ร้องเลยค่ะ เงียบ เพราะก็เหนื่อยกันมากแล้วเดินมาเป็นแบบ 3-4 กิโลสำหรับเด็ก 7 ขวบ ก็หนักสำหรับเด็กเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่เดินต่อไปที่สะพานกัปปะแล้ว ถึงแค่นี้พอละ ขึ้นรถกลับ เมื่อมีเด็กก็ต้องมีกิจกรรม ให้เด็กเล่น ก็ต้องหาแรงจูงใจเขาขึ้นไปที่ลานจอดรถ นี่แหละคือวิธีการหลอกล่อเด็กของบ้านนี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้สามเท่าพาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วตอนหน้าจะพาไปเที่ยวออนเซ็นริมแม่น้ำกันนะคะ